ความรู้สึก ของการสัมผัสกับ ธรรมชาติและความเป็นหนึ่งเดียวกับ ชีวิต ที่เรา ไหลลื่นไปกับกระแสธารแห่ง ความเป็นอิสระ การจูนตัวเองกับ จักรวาล คือการค้นพบความรู้สึก ที่แท้จริงของตัวเราเอง และคือการสัมผัสกับจิตเดิมแท้ ซึ่งเป็นธรรมชาติ ที่ล้ำเลิศ ที่เราสามารถ รู้สึกได้ด้วย จิตใต้สำนึกของเรา นั่นเอง ความรู้สึกมีชีวิต และจิตวิญญาณก็เป็นธาตุรู้ ซึ่งเราสามารถจะ ตระหนักรู้ถึงประสบการณ์นี้ได้ ด้วยหัวใจของเรา รู้สึกกับชีวิต รู้สึกกับจิตวิญญาณ และข้ามพ้นข้อจำกัดแห่ง ความเป็นมนุษย์สู่ความตื่นรู้ทาง จิตวิญญาณอย่างแท้จริง